โรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราช เปิดโครงการสร้างความร่วมมือการรับบริจาคอวัยวะ และประชาสัมพันธ์ศูนย์ปลูกถ่ายกระจกตาในจังหวัดลพบุรี วันที่ 4 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 แพทย์หญิงนุชลินอักษรดี ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราช เป็นประธานเปิดโครงการสร้างความร่วมมือการรับบริจาคอวัยวะ และประชาสัมพันธ์ศูนย์ปลูกถ่ายกระจกตาในจังหวัดลพบุรี โดยนายแพทย์ณัฐพงษ์สุวรรณสิริโชค ประธานคณะกรรมการ Service Plan สาขาบริจาคอวัยวะจังหวัดลพบุรี รายงานถึงวัตถุประสงค์การจัดโครงการ เพื่อขับเคลื่อนนโยบายของกระทรวงสาธารณสุข ด้านการรับบริจาค ปลูกถ่ายอวัยวะและดวงตา เพื่อแก้ปัญหาการขาดแคลนอวัยวะและดวงตาบริจาค เพิ่มการปลูกถ่ายอวัยวะ เพิ่มการเข้าถึงให้กับประชาชน พร้อมทั้งพัฒนาระบบรับบริจาคและปลูกถ่ายอวัยวะ ให้มีการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง เพราะยังมีผู้รอรับการบริจาคอยู่เป็นจำนวนมาก เพื่อให้การบริจาคอวัยวะและดวงตาเพิ่มขึ้น จึงต้องมีการค้นหาผู้บริจาคเชิงรุก โดยบูรณาการระหว่างสาขาการรับบริจาคและปลูกถ่ายอวัยวะ สาขาการดูแลผู้ป่วยแบบประคับประคอง สาขาจักษุ และโรงพยาบาลเครือข่าย จึงได้เกิดโครงการนี้ขึ้น ทั้งนี้ นางสุวจีสิริปัญโย นายกเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรี ร่วมพิธีเปิด และกล่าวเป็นกำลังใจให้คณะทำงานดำเนินโครงการสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการ ในการร่วมสร้างสะพานบุญครั้งนี้ ตามคำกล่าวที่ว่า เป็นบุญของผู้ให้ เป็นชีวิตใหม่ของผู้รับ